สวัสดีค่ะ พบกับสื่อรัฐเฮลตี้รายการสำหรับคนรักสุขภาพทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะหวังว่าจะต้องตอบโจทย์คุณสาวๆมากๆเลย เพราะว่าเราจะมาคุยกันในเรื่องของความสวยงามนะคะ แต่ว่าที่สำคัญเลยเนี่ยความสวยงามนี้เป็นความสวยงามจากภายในสู่ภายนอก ซึ่งในวันนี้คุณเมธีใบโสพลนะคะ จะมาพูดประโยชน์เกี่ยวกับ คอร์ดิซิปิน แล้วก็ที่จะมาช่วยทำให้เราเนี่ยมีความสวยจากภายในสู่ภายนอกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะมีสาวๆหลายๆคนเนี่ยก็มีคำถามคันเข้ามาว่าถึงไอ้เจ้าตัวคอร์ดิซิปินเนี่ยค่ะ
อืม
มันมีความช่วยในเรื่องของความสวยงามยังไงบ้างคะ
อ๋อเรื่องของความสวยงามมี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 แต่ว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยอาจจะต้องอ่าปูพื้นกันก่อนเนาะอ่า
อ่า ได้ค่ะ
อ่าไอไอเทรนด์ในปัจจุบันนี้เนี่ยครับก็คือจะมีเรื่องของอ่า real size beauty ถูกไหมครับผม
อ่า Real Size Beauty โอ้โหมา แรงมากตอนนี้
real size beauty ใช่ นะแต่ว่าในวงการอ่าเรียกว่าทางความเห็นส่วนตัวของผมกับอ่าบุคลากรทางการแพทย์หลายๆคนเนี่ยเราจะดูอ่าเราเราจะขอเป็น
ค่ะ
healthy is beauty อ่า
อ่า Healthy is beauty
ใช่ก็คือสวยจากสุขภาพที่ดี
อ๋อ ก็คือเหมือนสวยด้วย แล้วก็สุขภาพดีด้วย
ใช่ ใช่ก็คือนอกจากเรื่องของอ่าหุ่นน้ำหนักผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือมันไม่ใช่แค่
ค่ะ
real size อย่างเดียวแต่ว่าคืออยากให้มันมี
อืม
healthy เข้าไปด้วยคือถ้าสุขภาพดีเนี่ยแต่ว่าโอเคคุณอาจจะมีรูปร่างที่ไม่ได้เป็นแบบ
อ่า
stereotype ที่จะต้องแบบว่าอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็สามารถสวยได้ถ้าเกิดร่างกายเราเนี่ยผิวพรรณดีสุขภาพดีเปล่งปลั่งมีออร่าอย่างนี้อ่า
ค่ะ อ่า อ๋อ ก็เหมือนกับว่าถ้าเราสุขภาพดีจากภายในเนี่ย แบบมันก็จะเผยออร่าออกมาเลยสู่ภายนอก
ใช่ ใช่จะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่เขาอยากจะมีออร่าเนี่ย
อ่า ค่ะ
คือต้องกลับมาดูก่อนว่าเอ๊ะแล้วอะไรเนี่ยที่ทำให้เขาเนี่ยไม่มีออร่าหรือว่าหม่นหมองลงไปเนี่ยนะครับ
อ่า ก็คือพักผ่อนน้อย ดื่มน้ำน้อยอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อันนี้มีส่วนอันนี้มีส่วนนะครับแล้วรู้ไหมว่าการพักผ่อนน้อยดื่มน้ำน้อยเนี่ยมันทำอะไรเกิดอะไรขึ้นกับร่างกาย
อ๋อ มันทำให้เราขาดแบบผิวแห้งอะไรอย่างนี้ไหมคะ มันก็จะ
ใช่อันนั้นเรื่องแล้วพอจะทราบไหมตัวนั้นนะเกิดขึ้นจากอะไรนะครับสาเหตุส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือมาจากเรื่องของตัวผู้ร้ายตัวหนึ่งเลยเนี่ยอ่าพูดถึงพูดถึงไอ้นี่สุขภาพปกติของเราเนี่ยครับก็คืออ่าต้องพูดถึงเรื่องของเซลล์ผิวยกตัวอย่างเซลล์ผิวนะครับสมมุติว่าถ้าเราเปรียบเทียบเซลล์ผิวเนี่ยเหมือนเป็นบ้านบ้านหนึ่ง
เกิดจากอะไรคะ อ๋อ อ่า
อ่าแล้วจะมีคู่
เซลล์ผิวเป็นบ้าน
คู่รักเนี่ยผัวเมียเนี่ยอยู่กันเนี่ยเป็นคู่คู่ ปกติสุขดีไหมปกติสุขดีนะนะถูกไหมเพราะว่าถ้าอยู่กันเป็นคู่ๆอย่างนี้แต่ว่ามันจะมีผู้ร้ายอยู่ตัวหนึ่งเป็นเหมือนเมียน้อย
ค่ะ อืม เมียน้อย
อ่านางอิจฉาเหมือนจากในตัวละครเลย
อ่า
อ่ามันมีชื่อว่า free radical
free radical
หรืออนุมูลอิสระ
อ๋อก็เป็นที่เราคุ้นๆกันนะอนุมูลอิสระ
นี่เลย ใช่ นึกเนี่ยหลับตานึกภาพเลยพี่กิ๊กสุวัจนีเลยเออนางร้ายอย่างนั้นเลยเพราะว่าอีอนุมูลอิสระตัวนี้นะครับมาถึงแล้วเนี่ยมันจะมีความอิจฉาริษยาเห็นคนมีคู่ไม่ได้เพราะตัวมันเองเนี่ยขาดคู่
อ๋อ อ๋อ โอ้อย่างนี้นี่เอง
เออมันเป็นแบบนี้มันก็เลยจะเปลี่ยนเออเพิ่มรัศมีความริษยาอย่างเงี้ยนะครับแล้วจ้องที่จะไปดึงเอาคู่ของคนอื่นมาอ่าเป็นแบบนี้
อ๋อ ทำให้เขาแตกแยก
ใช่ทำให้เขาแตกแยกครอบครัวแตกแยกใช่เป็นแบบนี้
อันนี้คือเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบเปรียบเทียบแต่อาจจะมีอินบ้างเป็นธรรมดานะครับเนี่ย
อ่าใช่ใช่เพื่อให้เข้าใจง่าย
เนี่ย อีนางเมียน้อยเนี่ยก็จะมีทริคของเขาอ่าจะมีความชำนาญของเขาก็อาจจะแบบว่ามาอ่อยตัวผู้อย่างนี้นะครับผม
ค่ะ อืม
นะก็ตัวผู้ก็แบบนะควายเผือกอะนะอ่าก็เออเขาก็เรียกว่าพี่เขาก็เรียกว่าพ่อเออเดี๋ยวเขาก็เรียกว่าผัวข้าผัวขาเนี่ยใครใครก็หลงเออผมก็โอนให้เลยเนี่ยไม่ใช่อันนั้นเสียชัดแล้วนะนะครับก็คือจะเป็นประมาณนี้ก็คือไอ้ตัวเนี้ย
ใจอ่อน <laughs>
free radical ตัวเนี้ยมันจะมีแรงดึงดูดมาดึงดูดไอ้ตัวคู่อิเล็กตรอนตรงนี้อันนี้ยกตัวอย่างครับคู่อิเล็กตรอนตรงนี้ไปทำให้คู่นี้เนี่ยมันไม่เป็นคู่เหมือนเดิมละ
ค่ะ อืม อ๋อ
อ่า เพราะแต่ผลกรรมเนี่ยมันตกกับตัวนี้ไอ้ตัวคู่
ตัว ตัวไหนนะคะ
เดิมที่เคยเป็นคู่อยู่สมมติว่าอันนี้คือสามี
อ่า สามี
อันนี้คือภรรยาอยู่กันดีเกี่ยวก้อยกันดีมีความสุขกันดีนะครับมีนางร้ายเนี่ยมาแตกคอไป
อะไร โอเค อ่า
อ่า พาเอาสามีไป
อันนี้ก็อยู่คนเดียว
ใช่ไอ้นี่อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวแล้วเกิดอะไรขึ้นตัวมันเองแปลงร่างกลายเป็นเมียน้อยต่อ
อ๋อ
เป็นแบบนี้
แปลงร่าง
อ่า ใช่แล้วก็ไปเห็นเห็นคู่อื่นมันก็ไปเกี่ยวเอาคู่ตรงนี้มา
อ๋อ
อ่าแล้วตัวนี้
คือเหมือนมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อย
ใช่ใช่ไอ้ตัวนี้ก็อยู่คนเดียวอีกเหมือนเดิมมันก็อยู่ไม่ได้มันก็อยากจะหาคู่มันมันก็จะเกิดเนี่ยวงจรวนไปเรื่อยๆไกลเขาเรียกว่ามีชื่อของมันโดยเฉพาะเลยนะเรียกว่าเอ่อ
ๆอ่า ค่ะ
chain reaction หรือว่าปฏิกิริยาลูกโซ่
อ๋อเป็น อ๋อ เป็นลูกโซ่แล้วจะมีอะไรที่มายับยั้งนางเมียน้อยนี่ได้ไหมคะ
เดี๋ยวก่อนถึงเรื่องของยับยั้งเนี่ยตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าพอตรงเนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงเนี้ยมันส่งผลให้ตัวระบบหรือบ้านที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะคงอยู่ได้อย่างปกติสุขดี
อ๋อ
นะครับจากเซลล์เนี่ยที่เคยแข็งแรงแข็งแรงอยู่อ่ามันส่งผลให้ตัวเนี้ยมันไม่แข็งแรงกลายเป็นเซลล์ที่แบบว่าหม่นหมองไม่ค่อยมีความสุขเพราะมีเรื่องทะเลาะกันอย่างเงี้ยนะครับอ่าก็เปรียบเทียบกับเหมือนผิวเราเงี้ยจากเดิมที่มันเคยแบบเออเปล่งปลั่งสดใสอย่างเงี้ยนะครับก็จะเริ่มแบบว่าเอ่อมีริ้วรอย
อ่า อืม เปล่งปลั่ง หมองลง
นะครับเพราะว่าไอ้เซลล์เนี่ยสมมุติว่าถ้ามันไม่แข็งแรงมันก็จะห่อเหี่ยวลงมาได้อ่าแล้วเกิดกลายเป็นหลุมอ่ากลายเป็นริ้วรอยเป็นหลุมเป็นบ่อกลายเป็นจุดด่างดำ
ค่ะ อื ม ค่ะ
นะครับจะเป็นลักษณะแบบได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนางเมียน้อยเนี่ยเป็นตัวที่แบบเอ่อ ตัวตัวนางร้ายเลยอย่างนั้นประมาณนี้นะครับ
อ่า
เราพูดถึงว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นนะมีตัวอะไรเนี่ยที่เข้ามาช่วยได้จริงๆเนี่ยมันมีเยอะหลายตัวเลย
ค่ะ โอ
หนึ่งเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของการดูแลสุขภาพผิวอย่างเช่นพักผ่อนให้เพียงพอนะครับใช้ครีมกันแดดอะไรต่างๆตรงนี้ก็ช่วยได้นะครับรวมถึงการเรื่องของอาหารการกินนะครับโดยส่วนสำคัญเนี่ยอาหารที่เรากินอยู่ตรงนี้จริงๆมันก็ดีแต่ในบางทีเนี่ยมันก็อาจจะมีขาดอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องหาตัวอย่างอื่นเนี่ยมาช่วยเสริม
้ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่เพราะบางทีเนี่ยอย่างการนอนหลับพักผ่อนการกินอ่ะ
นะครับ ใช่
เรารู้นะว่าต้องนอนให้ครบแปดชั่วโมงดื่มน้ำวันละแปดแก้วอะไรอย่างเงี้ยแต่การทำมันทำยากมากเลยอ่ะ
อืม อืม ใช่ทำจริงๆทำได้เหรอ
อืมบางทีก็แบบเบอร์เบอร์บางทีก็เออนอนวันละแปดแก้วดื่มน้ำแปดชั่วโมง <laughs> อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้เริ่มเบลอแล้วนะ
ใช่ครับผมก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้มาพูดถึงเรื่องว่าโอเคไอตัวที่เราสนใจในในในรายการนี้นะครับก็คือในตัวเรื่องของ cordycepin
อ่าคอร์ดิซิปิน
อ่า cordycepin เนี่ยที่พูดถึงเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติจากที่เราเคยพูดไปแล้วเนี่ยก็คือเป็น immunomodulator นะครับก็คือในเรื่องของการควบคุมดูแลในเรื่องระบบภูมิคุ้มกันนะครับเสริมภูมิคุ้มกันอะว่าเลยง่ายๆอย่างนี้นะครับอย่างที่สองเลยเนี่ยก็คือต้านอาการอักเสบนะครับที่คุยไปก่อนอ่าสองตอนที่แล้วนะครับแล้วไอ้ฤทธิ์ของมันอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณสมบัติของมันอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่ามีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ อ่า
อ่าคุ้นๆไหมพอต้านอนุมูลอิสระได้จะทำให้ คู่ผัวเมียเนี่ยอยู่กันปกติสุขดี
อ่าอยู่กันปกติสุข
อ่า เซลล์ตรงนี้เนี่ยก็จะแข็งแรงพอมันแข็งแรงเนี่ยมันก็จะอวบอิ่มอ่าดูสวยผิวก็จะดูเปล่งปลั่งเนี่ยแหละที่มาที่ไปเนี่ยคือจะเป็นแบบนี้
อ่า ก็เหมือนกับว่าเจ้าตัวถั่งเช่าเนี่ยค่ะมันก็ช่วยทำให้ มันมีสารคอร์ดิซิปินนี้ใช่ไหมคะก็จะช่วยมันช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีออร่าไหมใช่ไหม
ใช่ อ่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ผิวเนี่ยมีออร่าแต่ก็ต้องดูในเรื่องอย่างอื่นด้วยสมมุติว่าถ้าเรากินแต่ถั่งเช่าอย่างเดียวไม่กินข้าวเลยอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะ
ค่ะ อ๋อ
อาจจะจบ
มันก็ต้องเสริมเสริมกันไป่
ใช ใช่เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวถั่งเช่าเนี่ยครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็คือเรากินอาหารให้ครบนะครับแต่บางทีเนี่ยมันอาจจะขาดขาดธาตุขาดอะไรต่างๆอะไรไปตรงนี้เนี่ยเราก็เอาตัวเนี้ยเสริมเข้าไปเป็นแบบนี้
ค่ะ อ๋อก็เหมือนกับว่ามาเราก็ เสริมด้วยการที่เราก็ใช้ชีวิตปกติคือดื่ม่น้ำนอนให้เพียงพอแล้วก็เสริมด้วย
ใช ใช่ครับถูกต้อง
เจ้าตัวถั่งเช่านี้นะคะ
ใช่ก็มีโอกาสที่ว่าร่างกายเราคือเหมือนปูพื้นให้ร่างกายเราแข็งแรงถ้าร่างกายเราแข็งแรงอย่างเงี้ยนะครับสุขภาพผิวอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะดีเขาเรียกว่าสวยจากภายในสู่ภายนอก
อ่ะ อืมก็ถือว่าถั่งเช่าเนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับใช่ เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยได้อย่างนี้นะครับผมอ่าทีนี้เนี่ยถ้าเวลาเราพูดกันตรงนี้เนี่ยมันอาจจะได้
อ๋อ
aspect หนึ่งหมายถึงว่าในในมุมมองหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ยังอาจจะมีข้อสงสัยอะไรอย่างอื่นหรือต้องการข้อมูลอะไรที่ลึกมากกว่านี้นะครับผมอ่าหรือจะมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนที่มันเป็นเฉพาะเจาะจงอย่างเงี้ยอาจจะติดต่อเข้ามาในตาม
ค่ะ อ่า
อ่าเบอร์โทรแล้วก็ทางไลน์เนี่ยที่เราให้ไว้ตรงนี้ได้ยินดีให้คำปรึกษาครับผม
อ่าแล้วเจ้าตัวเนี้ยค่ะที่เราวางอยู่อยากให้คุณเมธีพูดถึงตัวนี้สักนิดนึง
เนาะ อ่าตัวนี้นะครับผมผลิตภัณฑ์ เอ plus Cordy นะครับผมจะมีส่วนผสมของถั่งเช่าและสมุนไพรอีกแปดชนิดนะครับที่เข้ามาช่วยเสริมนะครับผมก็สามารถช่วยให้ตัวคอร์ดิซิปินสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอย่างนี้ละกันนะครับถ้าเกิดว่าสนใจยังไงเนี่ยทักมาสอบถามได้เลย
อ่า เอาละค่ะคุณผู้ชมคะจากที่เราได้คุยกันไปทั้งหมดแล้วเนี่ยก็เจ้าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้นะคะเนี่ยอย่างที่เราได้คุยกันไปเนาะ พระเอกเลยเนี่ยก็คือเจ้าคอร์ดิซิปินซึ่ง ประโยชน์เนี่ยมีเยอะมากๆเลยตั้งแต่ในเรื่องการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันการต้านการอักเสบนะคะแล้วก็เรื่องของหลอดเลือดอุดตันและในวันนี้นะคะเราก็เป็นประโยชน์กับสาวๆนะคะในเรื่องของการความสวยความงามผิวพรรณนะคะที่จะมาช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความสวยทั้งภายในแล้วก็สู่ภายนอกเลยนะคะก็ในวันนี้หวังว่าสิ่งที่คุณเมธีนะคะได้พูดไปเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมแล้วก็อย่าลืมเลยนะคะที่สำคัญใครที่มีข้อมูลอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะวันนี้ขอขอบคุณคุณเมธีใบโสพลมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ